หนุ่มปริศนายืนยัน2เรื่องนี้มีคนเห็นทั้งงานแต่งงในไลฟ์สดจ๊ะไม่พูดถึงเลย เป็นปมร้อนของวงการเพลงลูกทุ่งค่ะเมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาได้โพสต์ฟาดเดือดถึงกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่เข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตาไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูกและยังด่าอีกฝั่งลับหลังกันแบบสนุกปากจนหลายคนก็คาดเดาว่าน่าจะหมายถึงคู่เพื่อนรักอย่างนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นน้องจ๊ะนงผณีมหาดไทยและพิธีกรดังเอมวิทวัสจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักและต่อมาค่ะทั้งจ๊ะและตั๊กแตนทั้งคู่ก็ต่างไลฟ์สดพูดถึงประเด็นดังกล่าวท่ามกลางชาวเน็ตก็แบ่งเป็น2ฝ่ายล่าสุดก็พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งได้โพสต์และแท็กหาตั๊กแตนที่เผยข้อความจากหนุ่มคนหนึ่งอ้างว่าตัวเองนั้นอยู่ในงานและได้ยินที่จะพูดบนเวทีโดยเขาได้บอกว่าผมอยู่ในงานวันนั้นด้วยขอยืนยันว่า 1. คุณจ๊ะพูดบนเวทีว่าโบรกเกอร์จัดงานอย่างไรให้มีคนมาแซงคิวทำไมคุณจ๊ะไม่พูดถึงตรงนี้ครับ 2. ทุกคนในงานยืนยันได้ว่าเห็นคุณจ๊ะนั่งอยู่กับเจ้าภาพและคุณตั๊กแตนก็นั่งอยู่ด้วยทำไมคุณจ๊ะบอกว่าไม่พบหน้าคุณตั๊กแตนเลยในงานและตอนนั้นคุณจ๊ะนั่งดื่มไวน์ด้วยคนเห็นกันทั้งงานเรื่องอื่นๆผมไม่ทราบแต่2เรื่องนี้คนเห็นกันทั้งงานครับและได้ยินที่คุณจ๊ะพูดบนเวทีนะครับเผื่อคุณจ๊ะจะลืม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ